สบายดีสวัสดีพี่น้องเอาเฮ็ดทำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใช่เนี่ย
เอ หาเฮ็ดแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดเพิ่งหวานได้ดอกเดียวเนาะในป่า โอ้ย หากะมาพี่น้องได้ดอกเดียว พออีกแล้ว เพิ่งหวานอีกแล้วเนาะ ได้ไปสิกระมวลเลย งามอีก สองสามดอกหากะมา คมได้เห็ดอันนี้
ทำไมเห็นล่ะ แล้วคนไม่ไม่แน่เลย
พออีกแล้ว พอแล้วพี่น้อง มากับน้องติ่งอีกแล้วพี่น้องเพิ่นได้ หาดอกโอ้ ให้เพิ่นได้เลยเนาะ มันเป็นไร ดอกเห็ดนะ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว หากับลูกมันเนาะ เอานั่นแหละแต่ก็บ่ทันค่ะ หกไป ได้ดอกหนึ่ง ให้ลูกมันไม่ใช่ที่เหลือพ่อ
ไปไม่ใช่คนเดียว
พ่ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดน้ำอยู่บ่นี่ ใช่วะ ถ่ายนี่ว่า พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว ให้ติ่งเบิ่งก็
เห็ดผึ่ง
คือดอกน้อยๆ
มันเล็กบุกไปก่อนค่ะ
ลูกมันนำ
เฮ้ยเนี่ยเห็นเห็น
เขี่ยเบิ่งพออีกเก็บเอา
ผึ่งแหละ ไอ้ผึ่งขาวไม่ได้
อืม ตัวนั้นก็ได้เลย ได้ดอกเดียวนี่
นะ
ได้สองดอกหน่อย เก็บเลย
เอา
เอาไหม
เจ้าหันเอา
นี่ให้เอื้อเอาบ่ โอ้ยพี่น้อง เน่าบ่เลยบ่จักติ่งอันนี้
รักไม่ได้นะ ที่เป็นดอก
เลย
นี่น้ำดอกมือ เห็นเลี้ยวเห็นเฮ้ย ไม่ใช่นะ
เห็ดหวานเนาะ
จะตก
สองดอกคู่กันน่ารักจัง เลยพี่น้องโอ้ยกว่าจะได้ก็ห้าลายสมุงเติมเนาะ แกงสนิทพอดีแกงแซ่บ
นี่ตัวแดง
เก่งได้หน่อยๆนี่ฮะ แม่นบนนี่เบิ่งไหม เน่าเลยเออ ลองเบิ่ง
เกิดอะไรกัน
เฮ้ยลูกมัน เน่าเลยเนาะ
ลูกมันเอาลูกถือแม่มันสื่อได้เนี่ย
เอาก้านมันมา เน่าเลย เน่าแล้ว หักเลยดิ แข็งบ่
ไม่ได้แข่งเลย พี่เอาติ
ไม่เอาเลย
วันหนึ่งมันมัน นี่ดอกนี่ ไม่เสียจะหนาว
ได้คนละดอกนะพี่น้อง เขี่ยมันก่อนนะ
เสียจะหนักเลย
เขี่ยมันก่อน
นี่ดอกมันว่า
อืม
ก็อันใช่หรอดอก ไม่ได้เยอะเรา
ได้เวลาเขี่ยแล้ว นี่เห็นเลย โดยลูกมัน กระใหญ่เติบ กระใหญ่เติบ
มันก็ยังเติบได้ไง นี่เอาเราเอาใส่แล้ว
เออเอาเลยเลย เอาเลย อืมบานพึ่งวึ่งอยู่เขาบ่เห็นห้าหรอกอยู่ตรงเมืองนั่นนาง พออีกเลย จังจักดอก ตกคุม
ดอกเลย ดอกบานคือกันสะพานเนาะ
ดอกเทียมสะจอยถือปอกลง ได้ลูกมันนะ เมื่อกี้นี่คือดอกเน่านี่ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เขาก็ออกมาแต่ดอนเฮ็ดผึ่งหวานแหละพี่น้องเขาก็สิไปหาเฮ็ดผึ่งขาวต่อเนาะ ก็ได้คนละพอแกงอยู่พี่น้อง คนละถ้วย เนาะ
แกงพอเลยแบ่งถ้วยหนึ่งเนาะ
แมนไปหาเฮ็ดผึ่งขาวต่อ
หาให้ทั้งวันใส่อีกงานที่ทั้งวันให้กินข้าว
เขาจะไปดอนใหม่อันนี้เขามาดอนหน้าอันหน้าแม่เฒ่าเอเนาะ ตอนนี้เขามาฮอดแล้วพี่น้องเฮ็ดผึ่งคมได้เลย
แม่น
คม
เห็นคนอยู่
ถ้าจ่อยการ หาเฮ็ดผึ่งหวานเนาะก็มาหาเฮ็ดปวกพี่น้องพ่นจุบูจะบอยอยู่หนึ่งหลายดอกอยู่ได้พี่น้องดอกนี่กะ หากะเฮ็ดมันพ่นเนาะน่าจะเฮ็ดเพียง ถ้าจ่อยว่าเฮ็ดพี่เบื่อ มาหากับป้าพี่น้องก็เลยบ่มีพญาเนาะ คักลีพี่น้อง อืม อ่าคักอะไรพี่น้อง เออ ขึ้นมาอืมดึงปุดตัวพี่น้องปุด ได้เลยพี่น้องได้เฮ็ดผึ่งผึ่งหวานเนาะนี่ อันนี้เป็นของน้องตี
แต่ลายเติบเลยพี่น้อง
ได้ลายเติบเลยคนน่ะ นี่ดอกนี่พี่น้อง เอาตีนมันไว้เนาะ
เห็นดอกเดียว
พออีกแล้วเอานะแม่
นี่
บ่มีคนหาเนาะ จะไทยหุดไห้หุดหน้าบนเลย
น้ำมันน้ำน้ำมันก็น้ำน้ำก็ได้
อืม
นี่นะ ค่ะเข้ากับ
มาหาเลย
เที่ยงเรียนเที่ยงอาแล้วอยู่ไกลๆแล้วก็มาหา
อืม
หาจะถึง เขาตั้งแต่ห้องน้องหน้าเขาจะไปนั่ง เป็นยังไง แม่ดอกนี้
ไป เห็นอีกแล้วดอกนี่พี่น้องเอาไหม
นั่นเห็นสองดอกเนาะ
อืมเอาโลด พี่นางเห็นอีกแล้วพี่น้อง เราจ่อยก็ได้พอแกงแล้วเนาะ ใส่คนบุสู่หาเอาเลยได้
แต่คนคือหาคือมันนะเนาะได้เฮ็ดบาน
เฮา อืม
เฮ็ดนี่
มาหาหามือในสุมเฮานี่ยังได้เฉย
แม่แล้วนี่นี่ที่หาเขามาอยู่ด้วยกัน
เออ มีเฮ็ดคมนั่นนะ อืมเอาเลย ไม่ออกมาเลย
มันดอกเดียวกัน
มาสรุปเฮ็ดเนาะนี่เฮ็ดของน้องติ่ง ได้พอแกงเนาะมีแต่เฮ็ด ผึ่งหวานเฮ็ดผึ่งขาวเนาะคงจะต่อกับเฮ็ดผึ่งหวานเฮ็ดผึ่งขาวกันพี่น้อง สำหรับคลิปสำหรับคลิปอันหาเฮ็ดเนาะสาวจ่อยกับ ไอ้คอโตเพียงสำนีเด้อเอาไว้พบๆกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวจ่อยนี่เด้อ
ไปดี
สบายดีปะเมื่อบัดนี้
เฮ็ดของคงว่านี่
เฮ็ดจักเฮ็ด
อย่าได้เราเอิญไปนาอะไรอีก
ไปเมื่อ
มึงแม่มึงแม่
ตอนนี้เฮาก็มาแต่หาเฮ็ดน้ำหมากเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวจ่อยก็อันนี้ก็สิเป็น มือที่สองเนาะหลังจากล่างเฮ็ดอันเฮ็ดผึ่งหวานอันนี้ก็สิสาวจ่อยก็ไปหาเฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดปวกเฮ็ดละงูกันแหละพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดละงูได้ยินข่าวว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดละงูออกไปสาวจ่อยก็ออกไปทางนาผมเลยไปหากับป่าเนาะ ก็ได้บ่หลายพี่น้องเฮ็ดหมู่เดียวก็เอาสองคนกับป้าเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเฮ็ดสองสาวจ่อยพี่น้อง หาหกมื้อนี้แหละไปหาเห็ดเนาะมานึ่งไว้แต่ว่ากินกับบ่ปานใดดอก หาใส่ตู้เย็นบัดยามมันบ่มีเนาะพี่น้อง เฮาก็สิล้างก่อนพี่น้องเลย สาวจ่อยก็ขูดเห็ดแล้วแล้วเฮาก็สิขอโตเพียงสำนี้เด้อเอาไว้พบๆกันในคลิปหน้าครับให้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวจ่อยเด้อ